ยืนอยู่ที่ อุโบสถนะครับโบสถ์มุกแห่งเดียวในโลก ที่นำมุกมาประดับ เป็นที่โด่งดังไปแล้วก็กำลังมีผู้ศาสนิกชนมากราบไหว้สักการะบูชาเดี๋ยวสักครู่ผมจะเข้าไปใน อุโบสถนะครับพาท่านชมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และพิธีต่างๆที่ ผู้คนผู้ศรัทธาได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ครับ
ให้เธอเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำนะ เป็นกองผ้าป่าสร้างห้องน้ำ วัดศรัทธาธรรมมีสตังค์ให้แลกนะ ห้องน้ำ10 ห้อง อยากให้เธอเป็นผู้สร้างเอาสตังค์เสียบลงไปมีสตังค์ให้แลกนะ ทำแบบพอเพียง แล้วที่ได้ปิดทองด้านบนครับพระพุทธชินราชมีบุญนะเธอออกวัดเลยนะ ขอตั้งกองผ้าป่าวัดศรัทธาธรรม เพื่อสร้างห้องน้ำ วัดศรัทธาธรรมจังหวัดสมุทรสงครามและที่ได้ปิดทองด้านบนครับพระพุทธชินราช ไปพระไตรกัน พระคุณเจ้าคอยรับพระไตรเธอ
เป็นพิมพ์อะไรครับพี่
ชุดหนึ่งมูลค่า 100 บาท เพราะช่วงนี้เข้าพรรษา พระคุณเจ้าจำวัด36 รูปสามเณร1 รูปพระเจ้าถวาย ช่วยอนุเคราะห์ แผ่เมตตา ลดละกรรมของข้าพเจ้า ทั้งกรรมปัจจุบัน และกรรมในอดีตการ ให้หมดสิ้นไป และนำความสุขความเจริญ มาสู่ครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดนานกาลเทอญ
ภาพที่ท่านเห็นคือบรรยากาศ ที่เข้ามาในพระอุโบสถในอุโบสถศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อุโบสถวัดศรัทธาธรรมนะครับอุโบสถมุก แห่งเดียวในโลกนะครับซึ่งก็มีการทำบุญ ของผู้ศรัทธานะครับเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งดีๆนะครับสำหรับในการที่มากราบไหว้สักการะบูชาพระนะครับ
ครับก็ขออนุญาตเจ้าของผ้าไตรด้วย
นี่ครับทำบุญแล้วก็มีความสุขนะครับนี่คือการถวายพระไตรจากตัวนะครับเกิดสิริมงคลกับตัวเองครับ
น้องเข้าไปเลย เอาผ้าไตรมาเลยครับชุดละ 100 บาทมีไหมใครถวายผ้าไตร